มันเป็นการผ่าตัดใหญ่ค่ะแล้วใช้เงินเยอะมาก เปลี่ยนมาฉีด Filler ซึ่งแก้มแบบต้องไปหาที่ฉีดสลาย เขียวมากช้ำเป็นก้อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แก้มนะคะ
Mirror. All the pretty girls walk like this, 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 this.
มาที่ MAXi Cosmetic Surgery นะคะ วันนี้แก้มมีโปรแกรมปรับรูปหน้าด้วย Filler นะคะ แล้วก็ใต้ตา แล้วก็มีพิโคหน้าใสด้วย เป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยค่ะ
แก้มสองข้างเขาไม่เท่ากันเห็นชัดเลยนะคะ ก็คือข้างเนี้ยหน้าแก้มไม่มีมิตินะคะ กรอบหน้าค่อนข้างสวย แล้วก็คางไม่เท่ากัน หมอก็เลยจะปรับให้น้องแก้มมีหน้าแก้มดีขึ้น แล้วก็ปรับรูปคางให้ยาวขึ้นได้สัดส่วนขึ้น แล้วก็จะปรับใต้ตาด้วยใต้ตาค้ำให้หายเหนื่อยหายโทรมให้ดูสดใสขึ้น หมอจะใช้ Perlane ของ Galderma restylane เนี่ยเติมบนชั้นเหนือกระดูก แล้วก็จะใช้ restylane ไว้เท่าไหร่เนี่ยค่ะ เพื่อจะเติมใต้ตาให้ดูสดใสและอ่อนเยาว์ขึ้น
ค่ะเมื่อกี้แก้มก็ consult กับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอวิบอกว่าให้แก้มฉีด Filler นะคะ ในส่วนของใต้ตาที่คล้ำนะคะ แล้วก็ปรับรูปหน้านะคะ เพราะว่าโครงหน้าของแก้มไม่เท่ากันค่ะ ก็ Botox ลดกรามข้างนี้ให้ดูละมุนเท่ากับข้างด้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จากตอนแรกนะคะที่แก้มคิดจะผ่าตัดขากรรไกรมันเป็นการผ่าตัดใหญ่ค่ะแล้วใช้เงินเยอะมาก แต่ตอนนี้แก้มก็เปลี่ยนมาฉีด Filler กับคุณหมอวิภาวีนะคะ เป็นการฉีด Filler ปรับรูปหน้า ซึ่งทำให้รูปหน้าของแก้มละมุนขึ้น และก็ไม่เจ็บเท่าผ่าตัดใหญ่ แล้วก็ save ตังค์มากกว่าด้วย ที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ หน้าแก้มละมุนเข้าทรงมากขึ้นเลยค่ะ ที่แก้มไปฉีด Filler กับที่อื่นมานะคะ เขียวมากช้ำเป็นก้อนนะคะ ซึ่งแก้มแบบต้องไปหาที่ฉีดสลายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเจอคุณหมอวิภาวีคืออุ่นใจแล้วค่ะว่าใต้ตาของแก้มไม่เป็นก้อนละมุนมากขึ้น แล้วก็เป๊ะขึ้นมากเลยค่ะ